สวัสดีค่ะ สวัสดีวันออกพรรษานะคะ มื้อนี้ออกพรรษาเด้อ ยายสามาวัด เดี๋ยวย่างเบิ่งบรรยากาศในวัด แต่ว่าใส่บาตร เอาแต่น้ำปลาร้ายายซ่ากับเนี่ยกับข้าวห้างมานะคะ เดี๋ยวเราไปเลาะเบิ่งต่างๆ กันนะ นี่คือทางเข้านะจ๊ะ ทางเข้าวัด ทองอุไรเยอะแยะ เหลืองเออเฮ้อ บ่แม่นวัดดอก มันเป็นอิหยังก็ สถานปฏิบัติธรรมหยังซี้ อันนี้เจ้าแม่กวนอิม ปั้นเองค่ะ เพิ่นปั้นเอง แม่ชีเพิ่นปั้นเอง ทางเข้าทางออกมีสองข้าง มีเข้ามีออกเด้อ สถานปฏิบัติธรรมแม่ชีเอนะคะ ชีเอ ได้ยัง ได้ข้าวเจ้ามาวัด
ลูกสาวหุงข้าวเจ้า <laughs> แม่ก็เลยจับมาทำบุญเป็นคนไทยข้าวเจ้า
ข้าวเจ้าบ่
นี่ ลูกสาวหุงข้าวเจ้าให้สองถุง ข้าวเจ้าร้อนๆ
ก็ได้ข้าวติ๊บหนึ่ง น้ำปลาร้ายายซ่า แล้วก็ข้าวห้างมา
อ่ะ คนละคู่
โอ้
เราคือคู่กัน
<laughs> คนละคู่
เราคือคู่กัน
เอ้า คือดอกใหญ่ดีแท้ยาย
อันมันเป็นในดอกพุดใหญ่ไหม
พุดกุหลาบ
เออ เป็นพุดสอด
พุดกุหลาบ
มีต้นหนึ่งอยู่หน้าบ้าน ต้นสวยๆ 13 พฤศจิกา
กฐินร่วม
ใครมาร่วมทำบุญก็มานะจ๊ะ
โอ้ ป้ายแล้วบ่
ป้ายนะจ๊ะ
ข้อยเลี้ยวหากองเงิน
โอ้ย
ข้อยลืม
ป้ายเห็นบ่ ใครสิร่วมทำบุญกฐินสามัคคี วัดแม่ชี เชิญเลยค่ะ เชิญมาเลยค่ะ
ไอ้สอนอยู่ตรงไหนนี่ นี่ไง
วันที่ 13 นะคะ วันที่ 13
ที่ไหนก็ใส่บาตรด้วย
วันที่กองละ 199 บาท เพื่อสมทบติดตั้งบานประตูศาลาสำนักปฏิบัติธรรมทิพย์ ทิพย์สถานฉัตรมงคล
ก็ได้หรอ เอาแม่ เอาจานมาใส่
วันที่ 13 พฤศจิกายนนะคะ วันที่ 13 พฤศจิกา
เอาจานมาใส่ด้วยมันจังครบ
อันต่างๆ ของเฮาเนี่ยเอาไปพุ่นบ่ หรือเอา
เห็นหนาเห็นหนา
ยาย อันนี้เฮาเอาไปพุ่นหรือเอาไป
ถวายเพิ่น
ถวายโดยตรงเลย
โดยตรงขนาด โดยตรงขนาด
<laughs>
ก็เฮ็ดเวียกมือเสียหญ้าใช้อยาก
<laughs>
บ่มีนั่งบ่มีเซา
น่ะ อ๋อ
เอาเก่งอยู่เด้เฮ็ดเวียก
สุดยอด
บ่อยู่บ่เซาเสียบ่
บ่เซาจักเทื่อ
ฉันเขาแล้วได้น้ำกับเสียมไป สิสางแล้ว
ใส่บ่ถุง
ง่อมๆ มาแล้วติ กำลังจะพร้อมนะคะ อันนี้เป็นสำนักสงฆ์แม่ชี ก็เลยคนบ่หลายปานใด เพราะว่าโควิดนะคะ เราไม่ต้องการวัดใหญ่ โควิดระบาด อ้าว ว่างคือเก่าเหรอ ภาษาเขารีสอร์ทอะไร รีสอร์ทอะไร
มันติดจุดน้ำโอ้ยที่ซุมื้อนี่แล้ว
เว้นสักมื้อก็ได้
มันบ่ได้เว้น มันต้องเฮ็ดสามคืนก่อน
บ่ โอ้ เขาก็ว่าเอาคืนสุดท้ายกันเลย
พระอาจารย์เป็นผู้แต่งกลอน จึงได้ย้อนสารพัน ต้นเรื่องโปรดมารดา จึงได้มากล่าวคำกลอน
ตักบาตรเทโวนะคะ ตักบาตรเทโว
พอไปถึงตอนนี้รอไปก่อน อย่าได้ย้อนตกที่ของเก่าของ
จอกนี่แน่
อีสาน ขอให้ยั่งยืนนานชั่วนิรันดร์เทอญ ขอให้ยั่งยืนนานชั่วนิรันดร์เทอญ
เมื่อหันท่องสารพันหมดเลยอีหยัง
เออ ท่องสารพัน
ม่วนๆ นะคะ
สารพัน อันนี้ตักบาตรเทโว
ตักบาตรเทโวแล้ว เฮาเลือกวัดที่คนบ่หลายปานใด เพราะว่าย้านโควิด
แม่น
บ่กล้าไปวัดใหญ่
เอ้ย หลายวัดใหญ่นั่น
โอ้ย หลายอยู่แล้ววัดใหญ่
วัดป่าก็หลาย
นี่ใส่บาตรนะคะ
อันแม่นวัดใหญ่โคอัน
ใส่บาตรเทโวนะคะ
เขาเจ้ามาวัดประจำ เขาเจ้ายังเป็นโควิด
โอ้ ใส่บาตรเทโวนะคะ พานเงินพานดอกไม้มาก่อน มีพระกับชีนะคะ พระกับชี
ต่อยเอากะละมังนี่แต่
ผู้เก็บก็อยู่ทางหน้าพี่แม่
ใส่ถุงนึงแม่ล่ะ ใส่ถุงนึง พี่นะแม่ เอาใส่อันละอันได้ละ ใส่อันละอัน
เนาะ จะไปถือคนข้างไหน เห็นว่าสิกไหมก็ได้ มา มาพี่น้องมาตักบาตรเทโวมกัน เอา พอเขาใส่จังไหน
ทำบุญเสร็จแล้วเฮามาเบิ่งเจ้าแม่ตะเคียนนะคะ อันนี้เขาเจ้าถืกเลขนำว่าซั่น เรือบ่ยาย
เรือแม่ตะเคียน
เรือไม้ตะเคียน ผู้ใดสนใจก็มาขูดได้นะคะ มาขูดมาทาแป้งได้นะจ๊ะ ถืกมาแล้วจักงวดแล้วบุนี่ ยายสาก็ฟังแต่เหตุการณ์ว่าเขาเจ้าถืกสามโตว่าซั่น ผู้ใดสนใจก็มาที่วัดแม่ชีได้เลยนะคะ มาทาแป้งค่ะ แม่ตะเคียน แม่ตะเคียน อันนี้เพิ่นมาถวายสำหรับคนที่ถืกละ เรือแม่ตะเคียน เรือไม้ตะเคียน เรือเก่านะคะ เรือเก่า บริเวณรอบๆ วัด อ๋อ คามา นั่นไงเนี่ย อันนี้กุฏิแม่ขาวมาบวชมารักษาโรคนะคะ มาบวชมารักษาโรค ที่นี่รับรักษาโรคด้วยนะจ๊ะ กุฏิไผกุฏิมัน ปฏิบัติธรรมไปนำ หลายนะคะ หลายกุฏิอยู่ อันนี้ห้องน้ำ กุฏิไผกุฏิมัน รักษาโรค รักษาโรคด้วย ปฏิบัติธรรมไปนำ โอ้ หลายตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก โอ้ 10 พุ้นละ สถานปฏิบัติธรรมนะคะ ใบมงคลนะจ๊ะ ใบมงคล เขาเอิ้นหยังล่ะนี่ สาวน้อยปะแป้งบ่หรือหยัง ยายสาไม่รู้จักชื่อ บ่รู้จักชื่อเลยค่ะ ปืนคือน่ารักแท้วะ
ห่วย เพิ่นต้มยาตัว
บ่
คนป่วย
นี่หน้าต่างที่ยายสาบริจาคมาว่าซั่นว่า <laughs> จำบ่ได้ละยาย
จำบ่ได้ มันงามเนาะ
เอ้ย มันงามกว่าเก่าก็เลยจำบ่ได้ ว่าของเจ้าของบริจาคมา หน้าต่าง หน้าต่างบานเกล็ดนะคะ ยายสาม้างเฮือนแล้วบ่ได้ใช้ก็เลยเอามาบริจาคที่สำนักสงฆ์เพิ่น เฮ็ดเรียบร้อยซั่นยายดาวฟ้าว่า ไผเป็นช่าง
เพิ่นเฮ็ดเอง
โอ้
แม่ชีเพิ่นเฮ็ดเองเด้
ว่าเป็นเจ้า
บ่ บ่ได้ไปเฮ็ด เขาเฮ็ดแต่หลังเพิ่นเขา ทางเขาเฮ็ดอยู่ เฮ็ดเอาเอง นี่หน้าต่างใหม่เห็นบ่
โอ้ หน้าต่างใหม่ก็ หน้าต่างใหม่ก็ได้มาอยู่
ได้เด้
โอ้
ซุมไหนชำรุดคักมันก็เฮ็ดบ่ได้เด้ สองสามบาท
ข่อยก็ลืมแล้ว ข่อยบอกกันมากก็ได้ มีไม้มีบานเกล็ด
กระท่อมข่อยเคยนอนนี่ เพิ่นม้างลงตัวนี้ นี่ นี่
สร้างใหม่บ่
เออ สงสัยม้างใส่นี่หว่า นี่ อันกุฏิเพิ่น
คุณนายตื่นสาย ตื่นแล้วเหรอคะ อันนี้เขาเอิ้นดอกหยังวะ
ดอกอิหยังวะ ชื่อมันว่าลืม
หลายสีแต่
เออ ต้นเดียวมีหลายสี เป็นดอกอิหยังวะ คิ้วแต่เด้อ
คิ้วนั่นแหละ คุณนายตื่นสายตื่นแล้วค่ะ 3 โมงเช้าแล้วตื่นได้แล้ว ไป ไปสันข้าว
ไป พระสันแล้ว เฮาก็สันต่อซะ
นี่คือดอกอะไร สวยมากเลย มันเป็นต้น บ่ได้เป็นเครือเด้
คือจั่งดอกต้นดอก
เออ งาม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  แต่ว่าเป็นกระบอกเป็นอะไรเด้ สีม่วงอกหัก ดอก 3 ปีเยอะแยะเลยจ้ะ บ้านนี้เขาเจ้าเอิ้นดอกหัวโล้น
บ้าบ่
ฮะ ฮะ ดอก 3 ปี ดอกหัวโล้นนั่นข่อยหัวสักตายอยู่ ใบอันนี้ก็มีดอกด้วยนะจ๊ะ เออ ยายสาบ่เคยเห็นดอกเลยเพีย หาก็เห็นนี่แหละ สันข้าวนะคะ สันข้าว
เอาอยู่บ่ กินอยู่บ่
เสียง
อันนี้ตักบ่ลูก นั่งมาตักเพื่อ ยังบ่จัก
แม่ แม่มักตัวนี้
แม่ เรียกว่า
ตำแจ่ว ตำจีเพิ่ม
บ่
เอาแจ่วก่อนบ่
ยังบ่จาง
โอ้ย ตายแต่แม่ คือคำใหญ่เลย
จับจับอีปู
แม่ ตาย
เอาไปเบิ่งที่ไหนอัน
ไปวัดยามมื้อเช้าแล้ว เฮามาสวดมนต์อิติปิโส 108 นะคะ เดี๋ยวนี้เฮาก็ได้ครึ่งหนึ่งก็เลยพักยก กินน้ำหยังก็
น้ำมะนาว
น้ำมะนาวนะคะ ไม่ใช่สาโทนะคะ <laughs> ไม่ใช่สาโทนะคะ
น้ำปานะให้มาแจก มาแจกเด้อ ฮอดเวลาแล้ว
สะใจปะ
เป็นไง เอาฝามันยื่นเข้าไป
ผู้ใดมาทางไกลกลับบ้านบ่ได้ มีกุฏิว่างหลายหลังอยู่ เข้าไปพักผ่อนในกุฏิก็ได้ ทุกเดือน ประเพณีไทย
เสริมบารมี เสริมบารมี สะเดาะเคราะห์
แต่ว่าแต่ละภาคนะครับ
กินหยัง
ฟังกันอยู่ในเยอรมัน
มีขนมกินพร้อมบ่
โควิด โควิด ควบคุมหลายปี โควิดหลายปีแล้ว อยากทำกันหมด เยอรมันก็
ปะนะยิโก ปัจจัตตัง เวทิตัพโพ วิญญูหีติ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ อุชุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ ญายะปะฏิปันโน สังโฆ สามีจิปะฏิปันโน ภะคะสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเณยโย อัญชะลีกะระณีโย อนุตตะรัง ปุญญักเขตตัง โลกัสสาติ อิติปิโส ภะคะวา อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ วิชชาจะระณะสัมปันโน สุขะ สังฆานัง พุทโธ ภะคะวา วิวัญชัยเย สัพพะทุกข์ สัพพะโรค สัพพะภัย สัพพะเคราะห์ โสโน จันไทยเย สัพพะทุกข์ สัพ
ข่อยก็บ่เคยเห็นคือกัน ข่อยก็เห็นนี่ล่ะ อ่ะ ก็เห็นนี่ล่ะวะ ไผเป็นหยัง ของขึ้นบ่ ของขึ้นบ่หั่น
ของขึ้นละ
อ่ะ ว่ามันของขึ้น สวดอิติปิโสเสร็จแล้วก็ใส่น้ำมนต์ค่ะ ไปพรมน้ำมนต์กับของดีนะคะ ของดี ผู้ใดอยากขายของดี ค้าขายร่ำรวยก็มาเอา มาเอา <laughs> มีของดีด้วยนะจ๊ะ
โพธิยา มูเล สักยานัง นันทิวัฑฒโน เอวัง ตวัง วิชโย โหหิ ชยัสสุ ชยมังคะเล อะปะราชิตะปัลลังเก สีเส ปะฐะวิโปกขะเร อะภิเสเก สัพพะพุทธานัง อัคคัปปัตโต ธัมมัง ปะทักขิณัง
เปียกบ่
ปะทักขิณัง มโนกัมมัง ปะณิธี เต ปะทักขิณา ปะทักขิณานิ กัตวา ละภันตัตเถ ปะทักขิเณ ชยันโต โพธิยา
เอาเลย เสร็จพิธีนะคะ เสร็จพิธีแล้วแก้สายสิญจน์ไปเป็นสิริมงคลให้ลูกให้หลาน
ปะทักขิณัง ปะทักขิณัง มโนกัมมัง ปะณิธี เต ปะทักขิณา ปะทักขิณานิ กัตวา ละภันตัตเถ ปะทัก
ได้แล้วเว้ย ไปได้แล้ว
ได้แล้วบ่ ได้แล้วบ่
เอาแล้ว บ่เอียงแล้ว ย่างตรงเลยบัด
ได้หนึ่งบ่พอ อยากมีสองบ่
ใหญ่เด้อ บ่เป็นน้อยเด้อ
โอ้ มีหนึ่งบ่พอ อยากได้สองเลย
เอาคนมันมักสองเด้ สองมันจะย่างเกิ่ง คันผู้เดียวมันย่างเอียง ต้องเอาสอง
ไป ไปน้ำมนต์ ไปน้ำมนต์
ฮะ
ไปเฮา ของดีก็ได้แล้ว รวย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  กลับบ้านไปตัดหญ้าต่อ <laughs> ไปวัดมาแล้วก็ทำงานต่อนะจ๊ะ จะค่ำแล้ว เดี๋ยวฟ้าวเอ็ดจักบาทก่อน ไปสวดมนต์มาเหงานอน เดี๋ยวแก้เหงานอนจักบาท <laughs> สวดอิติปิโส 108 อาจารย์ว่าเหงานอนตัวบาทนี่ เดี๋ยวยายสาดกวาดใบไม้ใบไหล นำเฮือนนำซานจักบาทก่อน ซ้ำค่ำ ตัดเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเรากวาดขยะ กวาดหยังไปซะก่อน หกขายข้างหกไหล เดี๋ยวทำความสะอาดบ้านก่อน เดี๋ยวเราเฮาก็จบคลิปเพียงส่ำนี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ เดี๋ยวยายใส่เรียกจักบาทก่อน บ๊ายบายค่ะ